รอสายให้โชค
สำหรับโจทย์เสียงเพลงรอสายโชคในวันนี้นะโอ้โหหลายคนส่งมาบอกว่าเนี่ยผมเชียร์คนนั้นฉันเชียร์คนนี้อะไรอย่างนี้หรือว่าฉันมีเสียงเพลงรอสายของคนคนนี้อยู่แล้วจะได้ไม่ต้องโหลดเพิ่ม <laughs> จะได้ไม่ต้องสลับอะไรอย่างนี้นะอ้าวแต่ว่าบองวุฒิก็พยายามจะเอาใจไม่สุดเพราะฉะนั้นเอาใจคนส่วนรวมที่ส่งมาบอกกันแล้วกันนะวันนี้เนี่ยหลังจากติ๊กติ๊กติ๊กดูแล้วเนี่ยมากที่สุดก็คือคนนี้เลยนะฮะกระรอกน้อยนั่นเองอ๊อฟ ศุภณัฐนะฮะอ้าวยินดีด้วยนะฮะสำหรับใครที่มีเสียงเพลงรอสายอยู่แล้วส่วนใครยังไม่มีรีบดาวน์โหลดเป็นเสียงเพลงรอสายเลยนะครับดอกจันหนึ่ง สอง สามรหัสก็คือเจ็ดศูนย์สี่เก้านั่นเองนะฮะพอโหลดเสร็จปุ๊บทำยังไงมีแล้วส่งมาบอกกันนะบองวุฒิจะได้รู้นะครับพิมพ์ ที ที เว้นวรรคเลยนะครับตามด้วยชื่อนามสกุลของคุณแล้วก็ระบบโทรศัพท์ที่ใช้บางคนบอกว่าใช้ พันแปด โอ้โหระบบ พันแปดร้อย เก่าไปไหมเนี่ย พันแปด พันเก้า อะไรอย่างงี้ไม่เอาไม่เอาเอาเป็น เอ เอส นะครับ ดี แท็ก หรือว่า True Move นะเออให้สามระบบนี้นะครับ อย่าลืมนะเอาย้ำอีกที ที ที นะครับนะเว้นวรรคตามด้วยชื่อนะครับแล้วระบบที่ใช้นะบางคนเขียนระบบมือถืออีกไม่ต้องนะจ๊ะเอาระบบจริงๆนั่นแหละนะแล้วส่งมาบอกกันนะครับคุณก็จะได้ลุ้นเลยสองร้อยบาททั้งหมดห้ารางวัลในการเติมเงินให้คุณในมือถือนะ